คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส
เราจะไปกันที่สายที่สามคุณเจครับ คุณเจมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือต้นไม้อาถรรพ์เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว ครั้งนี้คุณเจมาพร้อมกับเรื่องที่รุ่นพี่ที่เป็น safety เล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับตอนที่ต้องเข้าไปตรวจประเมินโรงงานแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวเหล่านี้ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่แล้ว คุณเจมาพร้อมกับเรื่องที่อับอากาศ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณเจกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะแล้วพี่แจ๊คล่ะคะหายดีเรียบร้อย
หายดีเรียบร้อย เอ๊ะทำไมเสียงคุณเจดูแกว่งแกว่ง
เสียงใจแกว่งเหรอคะแป๊บนึงเจ๊ขออนุญาต
สัญญาณใช่ใช่
ขออนุญาตจัดที่จัดทางก่อนค่ะดีขึ้นไหมคะ
อันนี้ใช้ small talk หรือว่า speak เอ่อ speaker phone ไหมอ่ะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ
เอ่อเสียงจากโทรศัพท์ปกติเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ละ
ได้ไหมคะ
เออ นะฮะ
เจ๊พยายามอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเจ๊นั่งนิ่งๆค่ะ
ได้เลยนะฮะ คุณเจว่าที่คุณแม่ เป็นไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็โอ้ตอนนี้หนักมากพี่แจ๊คหนักมาก
หนักท้อง หนักท้องใช่ไหม
ใช่ หนักท้องใช่ค่ะใกล้คลอดแล้วอีกน่าจะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เออ โอเค อุ้มท้องไปก่อนนะ อดทนไปก่อนนะ คุณแม่นะ
ค่ะ อดทนค่ะ
เอ
บอกเขาทุกวันว่าอย่าเพิ่งออกมานะลูกยังไม่ถึงเวลา
อ <laughs> นะครับ มา คุณเจฮะ วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่รุ่นพี่ที่เป็น safety ก็คือสายงานอาชีพเดียวกับคุณเจเนี่ยเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออนะฮะ เรื่องของที่อับอากาศ เรื่องนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ายังไง
ค่ะ ก็เอ่อเจ๊ขออนุญาตนำเรื่องที่รุ่นพี่ท่านนี้ฝากมาเล่านะคะหลังจากที่
ครับ
ก่อนหน้านี้เจไปเล่าเรื่องเซฟตี้เจอผีเนาะอย่างที่บอกไว้อะค่ะมีสายงานเดียวกันติดต่อมาเพียบเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ คุณเจ คุณเจ คุณเจจ๋า ขออนุญาต ขอโทรอีกทีดีกว่าขอโทรอีกทีดีกว่า
ค่ะพี่แจ๊ค ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
นะ โอเคเดี๋ยวให้น้องเนยโทรหาอีกทีนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
สัญญาณคุณผู้ชมผู้ฟังเดี๋ยวลองเปลี่ยน โทรมาอีกที เพื่อความชัวร์ ใช่ฮะ คุณเจเคยไปเล่าเรื่องในสถานีผีดุด้วยนะ คุณผู้ชมผู้ฟังครับ เรื่องเกี่ยวกับสายงานอาชีพของคุณเจเลยครับ เกี่ยวกับงาน safety ที่คุณเจเนี่ยเขาเป็น เหมือนกับทีม safety ตามสถานที่ทำงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องเนยน้องเนย โลกชัง โทรหาคุณเจอีกทีหนึ่งนะครับ นี่น่าจะดีขึ้นนะลูกโอเค น่าจะเป็นที่สัญญาณอ่ะตอนนี้กลับไปที่สายของคุณเจอีกทีหนึ่งคุณเจ
ค่ะพี่แจ็คดีขึ้นไหมคะ
เสียงเหมือนนั่งอยู่ในห้องส่งเลย
โอเคเลยค่ะ
โอเคมาคุณเจครับเรื่องนี้รุ่นพี่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของที่อับอากาศเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็รุ่นพี่ท่านนี้นะคะท่านกรุณาแชร์เรื่องนี้มา ให้เจเล่าให้กับแฟนๆ The Ghost ฟังนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นพี่ท่านนี้เขาก็ทำงานเป็น safety หรือว่าเป็นจปวิชาชีพนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งพอเก่งแล้วรอบด้านก็ผันตัวเองไปเป็น เป็น auditor หรือว่าเรียกเรียกภาษาไทยก็คือผู้ตรวจประเมินโรงงานนะคะ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแก เจอเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วตอนที่ได้มีโอกาสเข้าไปตรวจโรงงานแห่งหนึ่งที่ภาคตะวันออกเจขออนุญาตไม่ไม่บอกเนาะว่าเขาผลิตอะไรเดี๋ยวมันจะแบบเป็นการเจาะจงไปนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็คืออ่าตอนนั้นเนี่ยแกมีทีมงานอยู่นะคะก็คือไปกันทั้งหมดสองคนก็มีรุ่นพี่ท่านนี้แล้วก็มี auditor อีกหนึ่งท่านไปด้วยกันใช้เวลาในการตรวจประเมินโรงงานนั้นนะคะอยู่ที่สองวันครึ่ง
อืม ครับ
นะคะก็คือต้องไปค้างอยู่ที่จังหวัดนั้นเลยเพื่อทำการตรวจประเมินโรงงานนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของมาตรฐานด้านความปลอดภัยค่ะคราวนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่อับอากาศนิดนึงได้ไหมคะถ้าเป็นสายงานอย่างเจหรือว่าโรงงานเนี่ยอาจจะทราบว่าที่อับอากาศที่เจพูดถึงหมายถึงอะไรแต่ว่า
ได้ครับ อืม
ถ้าเป็นท่านอื่นอาจจะยังงงๆนะคะก็
ครับ
ที่อับอากาศที่เจพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นประมาณพวกพวกถัง
อืม
พวกเอ่อพวกท่อหรือว่าเป็นพวกเอ่อ ระบบบำบัดหรือว่าบ่อหลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คประมาณนี้ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะมีพวกอาจจะมีอากาศที่มันเป็นอันตรายอยู่อย่างเช่นในข่าวที่เราเคยได้ยินก็จะเป็นพวกก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่าแบบนี้นะคะที่มันเกิดขึ้นจากระบบบำบัดหรือว่าอย่างข่าวที่ที่เราเคยได้ยินก็อย่างเช่นมีคนงานลงไปล้างบ่อขี้หมูแล้วเสียชีวิต
อืม ครับ อืม อืม
หรือว่าลงไปล้างบ่อเกลอะเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะคะตามข่าวก็พี่ๆแฟนคลับสามารถเอ่อเข้าไปหาข่าวพวกนี้อ่านได้เลย
ครับ อืม
ไอ้ของเหล่านั้นนะคะคือที่อวกาศประมาณว่าถ้าเราให้คนลงไปปฏิบัติงานเนี่ย
อืมอืม
มันมีโอกาสที่จะไปเจอสิ่งที่เป็นอันตรายจนกระทั่งถึงเสียชีวิตได้ดังนั้นมันก็เลยมีกฎหมายที่ควบคุมเฉพาะเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
อืม โอเคคุณเจ
ก็น่าจะพอเห็นภาพค่ะ
คุณเจ วันนี้ดูเหมือนดูเหมือนจะเล่าเร็วไปนิดนะ
ค่ะพี่แจ๊ค อ๋อได้ค่ะ
<laughs> พักพักพักหายใจบ้างนะพักหายกลัวเป็นลมเดี๋ยว
ก็ใครจะแอบตื่นเต้น
<laughs> เออเออ
แอบตื่นเต้น
โอเคโอเค ครับ อือฮึ
ค่ะ
ๆ
ก็น่าจะพอเห็นภาพที่อับอากาศที่เจพูดถึงนะคะ
ครับ
คราวนี้ณวันที่พี่ท่านนี้เขาไปตรวจประเมินนะคะ ในวันแรกก็เป็นไปตามแผน
ครับ
ก็คือว่ามีการเดินทัวร์โรงงานเพื่อตรวจตามหน้างานต่างๆ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี
ครับ
ผ่านไปได้อย่างราบรื่นตามแผนที่วางไว้นะคะคราวนี้พอพอเย็นเสร็จสิ้นภารกิจในวันแรกอะค่ะ
อืม
ก็ทางโรงงานเขาก็พาเข้าที่พักซึ่งเขาจัดเตรียมไว้ให้
ครับ
มันจะเป็นเป็นที่พักของโรงงานเองค่ะพี่แจ๊คซึ่งตัวตึกเนี้ยก็จะอยู่ติดกันกับโรงงานเลยนะคะก็
อืม อืม ๆ
พอพาเข้าไปพักก็สำรวจห้องเรียบร้อยรุ่นพี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมันก็สะอาดสะอ้านและก็กว้างขวางดีนะคะคราวนี้พอจัดการธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะแกก็เดินสำรวจห้องนู่นนี่แล้วก็ไปตรงประตูด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นหน้าต่างกระจกอยู่พอแกเปิดผ้าม่านไปแกก็สังเกตเห็นว่าอ๋อด้านหลังของตึกตรงห้องแกค่ะมองออกไปเนี่ยก็จะเป็นมองเห็นด้านหลังโรงงานเลย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งบริเวณด้านหลังโรงงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเป็นจุดที่ตั้งของระบบบำบัดน้ำเสียแล้วก็พวก
อืม
utility ต่างๆนะคะแกก็มองไปแกก็อ๋ออยู่ใกล้แค่นี้เองคือเหมือนคล้ายๆกับว่ารั้วติดกันประมาณนั้นนะคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แกก็กลับมาทีนี้ด้วยความที่เป็นคนที่ถ้าไปนอนต่างถิ่นนอนไม่ค่อยหลับสิ่งที่แกมักจะทำก็คือแกก็จะเอางานมาเคลียร์จนกระทั่งง่วงง่วงมากๆแล้วค่อยนอนนะคะ
อืม ครับ
วันนั้นก็นั่งเคลียร์งานไปจนหลังเที่ยงคืนไปแล้วอะค่ะก็เริ่มรู้สึกง่วงแล้วต้องพักแล้วนะคะก็เก็บของทุกอย่างปิดไฟเตรียมจะนอนแล้วอะไรก็ไม่รู้แกก็แบบอ่ะเดี๋ยวเดินไปเหมือนกับสูดอากาศนิดนึงเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เดินไปที่ตรงตรงหลังห้องที่เจบอกเป็นกระจกนะคะก็ไปรูดม่านแล้วก็เหมือนกับมองชมวิวนู่นนี่ไปปรากฏว่าก็ไปสังเกตเห็นกิจกรรมอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่โรงงานก็คือลักษณะที่มองไปนะคะตรงนั้นมันจะเป็นคล้ายๆลานค่อนข้างโล่งค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ อืม
แต่ว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นเป็นบ่อเป็นบ่อบ่อบ่อวางอยู่ซึ่งตัวขอบบ่อเนี่ยมันจะเสมอ
อืม
กับพื้นนะคะกิจกรรมที่แกเห็นก็คือว่ามันคล้ายกับว่ามีการลงไปทำงานในบ่อ
ครับ
อ่าก็จะมีคนยืนอยู่ที่ขอบบ่อนะคะบ่อเนี่ยก็จะเป็นบ่อเอ่อเป็นบ่อสี่เหลี่ยมบ่อนั้นมันถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านเราน่าจะเป็นบ่อพักน้ำเสียหรือบ่อตกตะกอนประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อื ม ๆ ๆ
ก็จะมีคนยืนอยู่อยู่บนขอบขอบนะอยู่สามคนนะคะแล้วก็คล้ายกับว่ากำลังหย่อนคนอีกคนนึงลงไปที่ด้านล่าง
ครับ ครับ
อ่าทันทีที่ที่รุ่นพี่ท่านนี้เห็นท่านก็รู้แล้วว่าเนี่ยคืองานที่อับอากาศเพราะว่าอย่างที่เจบอกไปเนาะลงไปในหลุมแบบนั้นนะคะมันคือที่อับอากาศแกก็เลยยืนมองอยู่สักพักหนึ่งก็เหมือนกับว่ามันมี
อืม
การทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะมีการดึงคนขึ้นมีสลับคนลงไปอะไรแบบเนี้ย
อืม
แกก็ดูสักพักนึงแกก็เอาตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปขอดูหลักฐานของการเข้าทำงานในที่ยามอากาศสำหรับเคสวันนี้นะก็ทุกอย่างก็รูดม่านเสร็จเรียบร้อยเข้านอนนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมาก็เป็นวันตรวจประเมินวันที่สองนะคะก็ตามแผนแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปจนกระทั่งถึงช่วงการตรวจเอกสาร
ครับ ครับ อืม
รุ่นพี่ท่านนี้ก็เลยขอดูเอกสารสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนที่แกเห็นนะคะว่าก็ถามไปที่โรงงานว่าเมื่อคืนนี้มีงานที่อับอากาศหรือเปล่าถ้ามีขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหมนะคะ
ครับ อืม อืม
ทีนี้ทีมที่รับ audit เนี่ยก็เป็น safety เขาก็งงว่าเมื่อคืนไม่มีที่อับอากาศก็คุยกันกับกับรุ่นพี่ท่านนี้เขาจะขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะคะ
ครับ อืม
ก็คุยกับอาจารย์ว่ามันไม่มีนะคะเมื่อคืน
อืม
มันไม่มีงานที่อับอากาศมันไม่มีงานอะไรแบบนี้เลย
ครับ
อาจารย์ก็ไม่เชื่อเพราะว่าก็ผมเห็นกับตาว่าว่ามีคนทำอยู่
อืม
แต่ผมแค่ไม่ได้ถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานแต่ผมเห็นว่ามีนะเอาขอดูหลักฐานหน่อยเนี่ยค่ะทางฝั่ง
ครับ
safety ก็บอกว่าไม่มีจริงๆก็พยายามเช็คทุกอย่างเช็คทุกแผนกอะค่ะ
อืม
เช็คไปถึงแผนกวิศวกรรมเช็คไปทุกอย่างแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีรายงานว่ามีการทำงานแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
คราวนี้ด้วยความที่เป็น auditor อะค่ะแวบแรกที่แกคิดคือปกปิด
อืม
คืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้บอกไม่ได้ว่าว่ามีการทำงานนี้นะคะเพราะอย่างที่เจบอกมันถูกควบคุมโดยกฎหมายมันจะต้องมี
อืม อืม
ข้อกำหนดหลายอย่างมากในการที่จะทำงานนี้ได้นะคะแกคิดว่าปกปิดแน่ๆเลยก็เลยพูดทำนองว่าก็ก็บอกมาถ้าเกิดว่ามีงานหรือมีปัญหาอะไรก็ให้แจ้งได้เราเรามาเพื่อช่วยแบบออกค่าอะไรคือเป็น internal อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เขาให้พูดความจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อื ม อืม
ทางฝั่ง safety ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีจริงๆคือมันไม่มีงานนี้เกิดขึ้นเลยค่ะ
ครับ
สุดท้ายคือด้วยด้วยเรื่องมันก็
อืม
ดำเนินไปแบบนี้ค่ะหลักฐานเอ่อสุดท้ายแล้ว safety ก็ไปขอดู <coughs> กล้องวงจรปิดค่ะพี่แจ๊ค
อืมโอเค เบรก เบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อน
เอาหลักฐาน
คุณอืม
<laughs> ค่ะ
เสียงแห้งแล้วเห็นไหม พูดเร็ว
เสียงแห้งพูดเร็ว
อืม
<laughs> วันนี้พูดเร็วใช่ไหมคะ
<chuckles> มาก มาก ผมกลัวเนี่ย เสียงแล้วเสียงเหมือน
มากด้วย
เสียงเหมือนเหนื่อยแล้วอะ
เดี๋ยวนะพี่แจ๊คแป๊บนึงจะขออนุญาตจิบน้ำนะ
อืมอืมได้ครับ ได้ครับ คุณเจ อืม ค่อยๆเล่าดีกว่า แล้วก็เว้นวรรคให้ผมครับบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
เออ นะ เป็นห่วงเพราะว่าเสียงสุดลมหายใจแล้วคุณเจ แล้วท้องอยู่ด้วย เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
นั่นแหละค่ะพี่แจ๊คเจจะบอกว่า
อืม
ตอนนี้น้องมันหายใจค่อนข้างแบบว่าเหนื่อยง่าย
อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเจลด speed ลงมา
ได้ค่ะ
โอเค เท่ากับว่าณตอนเนี้ย มันเป็นปริศนาอยู่ว่ากลุ่มคนที่เหมือนกำลังจะทำงาน แล้วก็มีการปฏิเสธบอกว่ามันไม่มีการทำงานนี้เกิดขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขากำลังเหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่าง
ค่ะ ปกปิด
เออเออเออ
ใช่ค่ะ
เออ
ทางฝั่งของอาจารย์ก็ไม่เชื่อเพราะว่าแกเห็นกับตาถูกไหมคะแต่ทางฝั่งของโรงงานเอง
ครับ อืม อืม
safety เองหรือว่าแผนกวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มี
อืม
สุดท้ายแล้วเรื่องมันมาจบตอนช่วงบ่ายพี่แจ็คเพราะว่า
ครับ
เอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมาให้ดูค่ะ
อืม
ก็ไล่เลียงตามเวลาที่อาจารย์เขาระบุเนาะน่าจะหลังเที่ยงคืนไปประมาณนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ดูกล้องวงจรปิดทุกมุมแล้วพี่แจ็คปรากฏว่ามันไม่มีค่ะ
อืม อืม
มันไม่มีไม่มีการทำงานที่อับอากาศเกิดขึ้นจริงๆคือตรงนั้นก็คือเงียบเงียบสงบไม่มีกลุ่มคนทำงานไม่มีอะไรเลย
ครับ
ก็กลายเป็นคำถามอยู่อยู่ในใจของอาจารย์ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเมื่อคืนน่ะแกเห็นนะแกเห็นจริงๆเนี่ยค่ะแต่แกก็เหมือน
อืมอืมอืม
เหมือนไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่เป็นมีความเก่าของความเป็น auditor และเป็น safety มาก่อนแกก็ประมาณว่า เขาจะหลอกขนาดนี้สร้างหลักฐานได้ขนาดนี้เลยหรืออะไรแบบนี้นะคะก็เก็บความสงสัยไว้ในใจแต่ก็
อืม ครับ อืม
ในเมื่อทุกอย่างมันจบด้วยกล้องวงจรปิดแกก็ไม่ได้ขุดคุยอะไรแหละก็ผ่านไปนะคะ
อืมอืม
คราวนี้เนี่ย เย็นวันนั้นนะคะพอจบ วันที่สองก็มีกำหนดการก็คือทางโรงงานก็จะพาทีม auditor ไปทานข้าวเย็นนะคะคราวนี้ในระหว่างที่ทานข้าวเย็นนะคะทางทีม
อืม อืม
safety ก็มาแอบกระซิบคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์เห็นอะไรบ้างเหมือนกับมาถามว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นนะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังเหมือนที่เจเล่าให้ฟังเมื่อเมื่อตอนต้นนะคะว่าเห็นคนทำงานนะมีกิจกรรมแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คราวนี้เหมือนกับทีม safety เขาก็แบบเหมือนมองหน้ากันนะพี่แจ๊คเหมือนมี
อืม
อะไรในใจบางอย่าง something ที่ที่ยังแบบยังไม่อยากจะพูดตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เก็บเอาไว้จนกระทั่งทานข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยก็ก่อนที่จะกลับบ้านทีม safety ก็มาสะกิดอาจารย์อีกแล้วก็
ครับ
อาจารย์เหมือนกับต้องเฉลยแล้วเหมือนกับมีเรื่องจะเล่าให้อาจารย์ฟังค่ะ
อืม
แต่ก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์คะที่อาจารย์เห็นนะมันประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าก็น่าจะใช่นะก็ประมาณนั้นแหละที่ผมเห็น
ครับ
ทีม safety ก็เลยเฉลยว่าก่อนหน้านี้ค่ะหลายหลายปีมาแล้วเกือบจะ เอ่อเกินห้าปีอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
มันเคยเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเอ่อมี ทางฝั่งของวิศวกรรม
อืม
เขาให้ให้มีจ้างเป็นเหมือนแรงงานต่างด้าวอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เข้ามาโดยที่คือจริงๆแล้วตามกฎหมายคนที่จะลงไปทำงานในพื้นที่นั้นได้ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรเฉพาะ
ครับ
เลยแบบว่าเป็นเวลา สามถึงห้า วันแล้วแต่หลักสูตรนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นระบบมันล่มค่ะระบบบำบัดล่มแล้วเราต้องรีบเหมือนกับจัดการแก้ไขไม่งั้นเดี๋ยวถ้าน้ำล้นออกไปข้างนอกจะเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยเรียกเป็นเหมือนกับคนท้องถิ่นนะคะพี่แจ๊คที่เขาเขาเคยทำมาก่อนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแรงงานต่างด้าวเข้ามากลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
พอมาถึงก็คือไม่ได้มีการสำรวจตรวจสอบใดๆเปิดฝาได้หย่อนคนลงไปทำงานทีนี้
อุ๊ย เออ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันมีอยู่ข้างในอะค่ะมันคือแก๊สไข่เน่าพี่แจ๊ค
ครับ
พอหย่อนคนลงไปปุ๊บอยู่ได้สักพักคนคนนี้ก็หมดสติ
อืม
พอหมดสติไปปุ๊บก็เตรียมจะลงไปอีกคนนึงนะคะแต่ว่าโชคดีที่คนที่เหลือไม่กล้าลงไปแล้วเพราะว่าเห็นคนที่อยู่ข้างล่างหมดสติแล้วก็โชคดีที่เขาเขาหย่อนตัวลงไปพี่แจ๊คเขามีเชือกที่ติดอยู่กับตัวเขาอะนะคะ
เออ อา ครับ
ก็เลยก่อนที่จะลงไปก็ไม่ลงแล้วตัดสินใจดึงเพื่อนขึ้นมาก่อน
อา
พอดึงเพื่อนขึ้นมาก็รายงานไปกับทีมงานนะคะแผนกวิศวกรรมแล้วก็
อา
เรียกทีมปฐมพยาบาลเรียกพยาบาลมาตรวจปรากฏว่าตอนนั้นคือเสียชีวิตไปแล้วค่ะเรียบร้อย
อา โอ๊ย ครับ
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะคราวนี้ก็ก็เลยสันนิษฐานกันว่าคือสิ่งที่สิ่งที่อาจารย์เห็นน่ะ
อืม อืม ครับ อืม
มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ของณวันนั้นที่
อืม
ที่เคยเกิดมาแล้วแล้วเขาเหมือนกับมารีรันให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ก็เลยตอบความสงสัยของอาจารย์ได้ว่าหรือมันจะเป็นแบบนี้แต่คือใจนึงอ่ะแกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคือใจหนึ่งก็คิดว่าหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีอะไรปกปิดแต่ใจหนึ่งก็มันก็ไม่น่าจะทำงานแบบนี้ตอนกลางคืนพี่แจ๊คนึกออกปะ
อืม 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 ครับ
มันก็เป็นงานค่อนข้างเสี่ยง
อืม
คราวนี้วันนั้นแกก็กลับไปด้วยความคาใจพี่แจ๊ค
ครับ
พอแกกลับไปปุ๊บแกก็ไปเข้าที่พักใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนเดิมกิจกรรมเดิมทุกอย่างเลยค่ะนั่งทำงานเคลียร์งานนั่นนี่จนกระทั่งหลังเที่ยงคืนอีกแกก็สงสัยแกก็วันนี้ต้องดูว่ามันจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นอีกไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แกก็ไปที่เดิมค่ะเปิดผ้าม่านไปแกเห็นเหมือนเดิมเลยพี่แจ๊ค
ครับ
มีกิจกรรมนู่นนี่เอ่อมีคนดึงนั่นคือทำกิจกรรมในที่อับอากาศมีการหย่อนตัวคนลงมีการพูดคุยนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแกเลยตัดสินใจโทรหาน้อง
อืม อืม
safety โรงงานเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
โทรหาแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ยพี่เห็นนะมีการทำงานอย่างนี้นี้นี้นะเช็คให้พี่หน่อย
อืม
ปรากฏว่าทีม safety ก็น่ารักพี่แจ๊คเขาก็มาเขาน่าจะคุยกับพี่รปภนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้พี่รปภมาที่จุดเกิดเหตุ
อืม
เสร็จแล้วตัวเขาก็มาด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายรูปอะค่ะแล้วก็ส่งให้
ครับ
ส่งให้อาจารย์ดู
อืม
คือรูปที่เขาส่งไปให้คือไม่มีอะไรเป็นแบบโล่งๆแต่ในขณะที่อาจารย์ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันมีกิจกรรม
ครับ อืมอืม
สุดท้ายอาจารย์ก็เลยกลับเข้าในพื้นที่อะค่ะเพื่อไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่า
อืม อืม
มันมีหรือไม่มีปรากฏว่ามันไม่มีจริงๆพี่แจ๊คแม้กระทั่งรอยเปิดตรงตรงฝาฝาปิดอะค่ะ
อืม อือๆ ครับ อืม
ก็ไม่มีไม่มีร่องรอยว่ามีการเปิดเพื่อมีการทำงานเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นการโกหกกันได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
แกก็เลยเอ่อคิดว่าอ๋ออาชีพ auditor เองเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องแปลกๆได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ อืม อืม
แล้วแกก็บอกว่าโชคดีที่ที่พี่ไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบเหมือนกับประจันหน้าค่ะคือแกเห็นในระยะค่อนข้างไกล
อืม ครับ
เห็นแค่ว่ามีคนทำงานถ้าเกิดแกไปยืนอยู่ตรงนั้นไปแบบไปไปคุยกับเขาแกคงช็อก
อืม
แกคงทำใจไม่ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่รุ่นพี่ท่านนี้ฝากมาเล่าค่ะพี่แจ๊ค
อาโอเค เท่ากับว่า ม อ่า ในอดีตเนี่ยมันเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ท่านเนี้ยเห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นอุบัติเหตุในครั้งนั้น ก่อนเอ่อ
ค่ะ
ก่อน ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ คือเหมือนกับเขายังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยต้องถามว่าระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงอาจารย์คนเนี้ยที่จะมาเห็นน่ะ ต้องย้อนกลับไปในสถานที่โรงงานก่อนว่า
ค่ะ
มีคนข้างในเนี่ยเคยเห็นบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่าอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ถาม
อา อาๆอืม
ถ้าเป็นเจเจจะถามพี่รปภก่อนเลยว่าพี่รปภเคยเจอไหม
เออ
แต่อาจารย์ท่านไม่ได้ถามคือท่านแบบแบบจบจบสิ่งที่โอเคเคลียร์ตัวเองแล้วจะจะไม่ถามอะไรมากกว่านี้แล้วพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะกลัวหรืออะไรไม่ทราบ
อืม อืม เพราะว่าจาก เพราะว่าจากหลักฐานที่ได้มา โอเค มันถึง สอง ครั้ง สาม ครั้งด้วยกันว่า เฮ้ย ฉันเห็นแบบเนี้ย แต่มันก็มีหลักฐานอีกฝั่งหนึ่งว่า มันไม่มีนะอาจารย์ ไม่มีใครทำงานอยู่นั้นจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีทั้งกล้องวงจรปิดมีหลายๆอย่าง
ๆ นะ ถูกไหม? เออ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อะ ทีนี้ก็ต้องเช็กไปที่ตัวของโรงงานแหละทั้งหมดเลย คำตอบมันอยู่ตรงนั้นว่า คนอื่น ๆ พี่ ๆ รปภ. หรือคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเคยเห็น เคยได้ยินมีการพูดต่อ ๆ กันมาหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมนะ คิดว่ามี
ค่ะ แต่ก็ว่ามีค่ะแต่คือเหมือนกับเป็นเป็นเรื่องที่ควรปกปิดนะพี่แจ๊คมันเป็นเรื่องที่มีคนตายในโรงงานมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม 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 อืม
เราไม่อยากพูดถึงอ่ะโดยเฉพาะการเล่าให้คนนอกฟังอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ อืม อะ อย่างที่เราคุยกันแหละอา
หลังจากนี้ค่ะ
จ้ะ ๆ ว่าไงจ๊ะ?
ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้รุ่นพี่ท่านเนี้ยก็บอกว่าหลังจากแกเจอเหตุการณ์เนี้ยค่ะกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเซนส์แกเปิดอ่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม ครับ
แกไปอีกหลายๆไซต์โดยเฉพาะไซต์ที่เป็นแบบไซต์เพิ่งก่อสร้างแล้วมีเคสอะไรเงี้ยแกจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่พอสมควรแกก็บอกว่าแต่ว่าเรื่องของแกมันจะเป็นเรื่องสั้นๆแกก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวบรวมอาจจะเป็นเรื่องสั้นหลายๆเรื่องมาเล่ามาฝากเล่าอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม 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 ได้เลยนะครับ เป็นห่วงนะ คุณ คุณเจ
<laughs>
คือคุณเจไม่
ขอโทษทีค่ะ
คุณคุณเจไม่ได้เล่าเร็ว แต่คุณเจไม่เว้นวรรคหายใจ
ขอโทษค่ะทำให้ทุกคนเป็นห่วง
เออ ใช่เดี๋ยวจะเป็นลมเพราะว่าน้ำ <laughs> น้ำเสียงคือมันสุดลมหายใจแล้ว แล้วมันมันมันแสดงอาการเสียงเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดไงก็เลยเดี๋ยวเล่าเล่าไปแล้วเล่าเรื่องกับ
ค่ะ
The Ghost Radio แล้วเป็นลมคาโทรศัพท์เนี่ยผมผมไม่โอเคไง
ค่ะ
<laughs> เออ
และเข้าใจอารมณ์พี่แจ็คคงจะตกใจน่าดูอยู่ๆคนเล่าหายไปไหนนะอย่างนี้
นะครับ เออเออดิ ก็ใช่อะสินะฮะเพราะฉะนั้นครั้งหน้านะคุณเจนะเล่าไปเว้นวรรคไปให้ผมแทรกคำว่าครับได้สักหน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ็ควันนี้ขอโทษด้วยนะคะ
นะ ไม่เป็นไรยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณเจนะ
ได้ค่ะ
เดือนหน้าใช่ไหมเดือนหน้าใช่ไหมกำหนดคลอด
เดือนหน้าค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวคอย
ปลายปลายเดือนหน้าหรือต้นเดือนตุลาโดยประมาณเนี้ยแหละค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าวีวีคอยติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด
ได้ค่ะ
นะโอเคขอบคุณมากๆเลยคุณเจ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าว่าผมเลยเชื่อผมเถอะคือถ้า คนโทรมาเล่าแล้วเกิดหายใจไม่ทันบางคนตื่นเต้นนะใจเต้นเร็วหายใจไม่ทันแล้วเล่าไปเป็นลมขึ้นมาเนี่ยผมจะรู้สึกไม่ดีนะคุณผู้ชมผู้ฟังอย่าว่าผมเลยว่าเฮ้ยทำไมพี่แจ็คมันขี้เบรกจังวะผมฟังเสียงอ่ะผมรู้ว่าคุณเจมันมันสุดลมหายใจแล้วมันเหนื่อยจริงนะครับแล้วปรากฏว่ามันมีจังหวะช่วงเสียงแห้งจริงๆนะครับแสดงว่าพอเล่าไปแล้วมันสูดลมหายใจ <gasps> เข้าไปเยอะๆเนี่ยคอมันแห้งอันเนี้ยรู้นะว่าเป็นการเล่าที่ เอ่อไม่ได้พักหายใจนะครับมันจะทำให้ให้เหนื่อยง่ายแล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรขึ้นมาเลยโอ้โหไม่ดีเลยนะ อ่ะสรุปง่ายๆนะครับเรื่องที่คุณเจเล่ามาก็เป็นอาจารย์ที่เขาทำงานเกี่ยวกับพวก สายงานที่ต้องดูแลในโรงงานเนี่ยครับเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยไอ้ตรงบริเวณบ่อพักตรงนี้มันมีคนทำงานเขาก็เลยเฮ้ยลองเช็คให้คนเช็คดูนะครับเฮ้ยมันมีคนทำงานตรงนี้จริงหรือเปล่าก็มีคนในโรงงานเนี่ยเขาก็ไปเช็คกันเขาบอกไม่มีนะครับทั้ง safety ทั้งรปภ.ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีนะทาง อาจารย์ท่านนี้เขาคิดว่าเอ๊ะโรงงานนี้มันมีอะไรปิดบังหรือเปล่านะครับก็พยายามเช็คนู่นนี่นั่นแล้วก็เห็นอยู่หลายครั้งพอเห็นแต่ละครั้งก็มีการเช็คไปเฮ้ยมีคนทำงานอย่างนี้อีกแล้วเวลาแบบนี้อีกแล้วมันมันมันถูกต้องหรือเปล่าทางโรงงานเขาก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเหมือนเดิมนะบอกไม่มีจริงๆและปรากฏว่าวันหนึ่งนะครับเห็นจากกล้องวงจรปิดเฮ้ยเนี่ยเห็นกับตาเลยตอนนี้มีคนทำงานอยู่นะครับก็เลยโทรไปที่ในส่วนของฝ่าย safety ทางฝ่าย safety ก็โทรไปเช็คที่รปภ.
และทั้งคู่ก็มาครับแล้วก็มายืนยันอยู่หน้าหน้างานเลย ถ่ายรูปเลยให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้ยืนอยู่หน้างานนะถ่ายรูปให้ดูว่ามันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วปรากฏว่ารูปนี้มันก็ถูกส่งมาถึงอาจารย์อาจารย์ก็ดูรูปแล้วก็ประกอบกับกล้องวงจรปิดอ้าว มันคนละ มันคนละแบบกันเลยนะครับในกล้องเห็นว่ามีคนทำงานอยู่แต่ในรูปที่ทางเซฟตี้ส่งมาเนี่ยไม่มีเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อสมัยก่อนเนี่ยมันมีการ ให้คนงานต่างด้าวนะครับมาทำงานปรากฏว่าไม่ได้ safety เปิดมาข้างล่างเนี่ยมันเหมือนกับอากาศมันไม่พอเป็นที่อับอากาศปล่อยคนลงไปแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตนะครับ ก็เลยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่น่าจะใช่ละ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางโรงงานเนี่ยเขาเห็น เขาเห็น คนที่มาทำงานแบบเนี้ยอยู่บ่อยครั้งเหมือนกับอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยก็ไม่ไม่ได้เช็คต่อนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่คุณเจเนี่ยเล่าให้ฟัง
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส